เหยียบคันเร่งนิดครับ
โอเคพี่ ไม่ไม่ต้องแรงนะพี่
แรงไม่แรงอยู่กับคนขับนะครับ
อ๋ออยู่ที่เหยียบเลย ตอนนี้ พวกเราจะกำลังจะกลับจาก ที่ ศูนย์นักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งตอนนี้ขอพี่เขามา พี่เขามาอ่าขับรถดูว่ารถอีแต๊กเนี่ยขับยากแค่ไหน ซึ่งเราขับได้แค่บนถนนแหละ เพราะว่า ไม่กล้าขับอยู่ อยู่ที่นี่เพราะว่ามันน่ากลัวครับผมขับทางน้ำทางอะไรมันขับยากกว่า
A B on the track, yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามา หมากแข้งพาเลาะนะครับผมเราก็มา จะเรียกว่านอกสถานที่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเรากลับเข้ามาอยู่ในโซนของอุดรอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่า
นอนครับ
ช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเราออกไปนอกอุดรกันนะครับผมตอนนี้เรากลับมาในตัวอุดรแล้วก็อยู่ในเขตของอุดรธานีก็คือณตอนนี้เราอยู่ที่
หมู่บ้านคีรีวงกต
หมู่บ้าน คีรีวงกตแล้วก็ณตอนนี้เรามาถึงตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง
ครับ
เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ฟ้าสว่างละ
ฟ้าสางแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่เห็นขึ้น
ใช่
เนื่องจากว่าด้วยอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกแต่เดี๋ยวตอนนี้จากจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นจากตรงจุดนี้นะครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวคีรีวงกตนะครับผมแล้วก็เราก็จะเริ่มต้นกันที่การขึ้นไปดูบนเขากันนะครับผมก่อนที่
บนเขาดูมุมสูง
ครับผมก่อนที่จะลงมาแล้วก็ไปดูตรงน้ำตกแล้วก็วิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่นะครับที่คีรีวงกตนะครับผม เราจะเริ่มกันด้วยรถคันนี้ใช่ปะ
ครับ อันนี้แหละ
คันนี้น่าจะพาเราไปไม่ถึงเดี๋ยวเราไปที่คันนู้นเลยแล้วกันนะครับผมเราไปด้วยกันเลยนะครับผม
ครับ ครับ
เชิญเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุดเขตจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่ภูเขาคีรีวงกตนะฮะ ในหมู่บ้านคีรีวงกตนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงจุดชมวิวนะครับ ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมาก โอเคฮะ
ก็ จากจากที่ที่เดินก็มาช้านี่คืออย่างที่เมื่อกี้เรานั่งรถอีแต๊กมาเนาะ
ครับ
แล้วมันก็ เกิดท้องไส้ปั่นป่วน
เส้นทาง
กระแทกกระเทือนมาตลอดทางอย่างที่เห็นว่าผมพยายามจะถ่ายตัวเองแล้วมันก็แบบกระเทือนอยู่ คือถ้ามองจากมุมที่เราเดินขึ้นมามันก็แบบ เหมือนพอเดินได้แต่พออยู่บนรถแล้วจริงๆก็คือว่าลำบากอยู่
ใช่
นะครับผมนะนะตรงจุดนี้แล้วก็เมื่อกี้ที่เดินขึ้นมาเนี่ยคือกำลังกดเช็คอุณหภูมิอยู่ณวันที่เรามาถ่ายวันนี้เห็นท้องฟ้าโปร่งๆแบบนี้สิบห้าองศาเท่านั้นเองนะครับทั้งที่คิดว่าปีนี้หมดโปรหนาวตั้งแต่ปีใหม่แล้วอยู่ๆก็กลับมาเย็นแล้วทำให้เรา
ใช่
ดูเหมือนมาไม่ถูกกาลเทศะเท่าไหร่นะครับผม
ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาเลย
วันที่เทปออนเนี่ยรับรองว่ามันมันไม่หนาวเท่านี้แล้วล่ะมันก็จะรู้สึกว่าเราดูไม่ผิดกาลเทศะแล้วแต่ว่าตอนมาถ่ายตอนนี้มันถือว่าเย็นๆนะครับผมเย็นเลยแหละสิบห้าองศา
ครับ เย็น อากาศเย็นมาก
แล้วก็มันทำให้เราได้เห็นอย่าเรียกว่าทะเลหมอกเห็นเห็นหมอกที่เชิงเขาก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นว่าถ้าเราขึ้นไป เราคิดว่าอยากจะขึ้นไปยืนดูบนยอดนู้นน่ะลงมาน่าจะสวยกว่านี้
ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้หรือเปล่าด้วย
แต่แต่อยากให้พี่ปักขึ้นไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายจากตรงนี้ขึ้นไป
ไม่น่าจะถึงครับตอนนี้
โอเค ก็คิวของที่เนี่ยมันมันจะมีจริงๆจริง step ของการเที่ยวที่คีรีวงกตอ่ะเขาจะมีคิวของเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นมาชมวิวที่จุดชมวิวแห่งนี้
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคิวต่อไปก็จะเป็น
อ่าลุยนั่งเลยจากลุยน้ำ
นั่งรถอีแต๊ก ลุยน้ำเข้าไปแล้ว
ฝ่าไปทานข้าวในกับหมู่บ้าน
ไปทาน อ่าแล้วก็ดู วิถีชีวิต
ครับวิถีชีวิตของชาวบ้านเขา
เนาะไปนั่งไปนั่งกินข้าวในแบบที่ที่เราคงไม่ไม่ได้ไม่ได้กลับไปกินที่บ้านแบบนี้แน่ๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปลองไปถามพี่เขาอีกทีนะว่า
ได้
ว่า step ของการการเดินเที่ยวแต่ที่เรารู้คร่าวๆจะมีประมาณนี้นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่คิวต่อไปกันนะครับว่าจากจุดจุดนี้เราจะไปตรงไหนกันต่อนะครับผมไปลุยน้ำกัน
ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงจุดที่เป็นจุดพักหรือเป็นน้ำตกของคีรีวงกตนะครับ จากเส้นทางที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับของเราที่พักที่ได้นั่งรถมา
เอ่อ คือถ้าเดินมาเนี่ย มายาก แล้วถ้าไม่ใช่รถคันนี้ใครจะเอารถเข้ามาคืออย่าหวังเลยผมมองว่าเป็นโฟร์วิวแบบต้องล้อใหญ่ๆเลยอ่ะ
เท่าเท่าที่ถาม
ถึงจะเข้าได้
ทางทาง ที่เสนะที่คือเขาบอกว่าจริงๆมันมีเส้นทางที่สามารถรถมาได้อะจริงๆเขาบอกมีมีเส้นทางที่รถมาได้แต่ว่านี่อันนี้เหมือนเพื่อให้เราแบบได้เดินทางแบบ
อ๋อมีรถแยก ธรรมชาติ
อ่าได้ได้ผ่านเห็นลำธารก็คือใช้ใช้ลำธารที่มันมีทางถนนอีกทางหนึ่งเขาบอก
ครับ
ก็ทางลำธารก็ทำให้เราเห็นอ่าอะไรหลายๆอย่างทั้งป่าของต้นไผ่แล้วก็ต้นที่เขาไปทำไม้กวาดไม่รู้เดี๋ยวจะถามเมื่อกี้ว่าเขาทำอะไรที่เราผ่านอยู่ได้ถ่ายแล้วเราไม่รู้ก็เราจะเห็นภาพของการทำอะไรซึ่งเดี๋ยวหลังจากเราทานข้าวเสร็จเราก็จะไปดูอุตสาหกรรมในครัวเรือนที่เขาทำไม้กวาด
ครับ
ทอผ้าอะไรกันด้วยสำหรับทัวร์นะครับผมคนที่อ่ามันเรียกว่าทัวร์อะไรทริปที่ใครจะมาเที่ยวนะ
ที่จะมา
จริงๆก็จะมีแนะนำอยู่สองแบบก็คือ อ่า one day trip ก็คือมาเที่ยวเช้าเย็นกลับ หรือจะมาแบบสองวันหนึ่งคืนก็คือมาค้างโฮมสเตย์มาค้างค้างที่เป็นโฮมสเตย์แหละเป็นลักษณะของโฮมสเตย์ซึ่งจะมีสองแบบทั้งแบบที่เป็น
ห้องห้องแอร์เย็น
อ่าห้องพักห้องพักสีแดงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้เราไปเดินดูก็
ครับผม กระท่อมกระต๊อบ
ซึ่งเรามีจินตนาการบรรเจิดมากเรากระต๊อบอันนั้นคือถ้าเราเลือกมาแบบค้างเนี่ยวันนี้เรามาแบบ one day trip
ครับ
แต่เป็น one day trip ที่ดูคล้ายๆกับเหมือนกึ่งๆกับคนที่มาสองวันต่างแค่เราไม่ได้นอนเพราะว่าเรามาเอาพระอาทิตย์ขึ้นเรามาเอาจุดชมวิวตอนเช้า คือถ้ามา one day trip อะเราจะมาแบบชุดหนึ่งที่มากับเราตอนเนี้ยคือเขาจะมาถึงประมาณสิบโมง
ครับ โมง
แล้วก็มามาทานข้าว
ครับ
แล้วก็เย็นก็กลับ
ครับ
หรือแม้แต่จะเป็นแบบว่าสองวันหนึ่งคืนก็จะมาแบบเนี้ยมาสิบโมงแบบเนี้ย กินข้าววันแล้วก็กินข้าวเย็นมีบายศรี
ครับ
แล้วก็นอนโฮมสเตย์เช้ามาขึ้นไปดูจุดชมวิวแล้วค่อยกลับอันนั้นคือแบบแบบสองวันนะแบบค้างคืนแต่ถ้าใครจะมาแบบ
วัน
one day ก็คือเนี่ยบ่ายๆเราก็กลับก็กลับได้เลยก็คือแต่ว่าเราเลือกที่จะเอาวิวเช้าด้วย
ครับ
เราก็เลยออกมาแต่เช้ามืดหน่อยเช้าเราก็เลยว่าบรรยากาศที่เห็นตอนเช้าตอนที่เราขึ้นไปที่จุดชมวิวก็จะเห็นหมอกเมื่อเช้าก็ได้เห็นหมอกอยู่นะระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าโอเคมันจะไม่เหมือนกับทะเลหมอกที่เราเคยเห็นทั่วไปแต่ว่ามันแสดงให้เห็นถึงอากาศเมื่อเช้าที่สิบห้าองศาก็เย็นๆตอนนี้ผมว่ามันอยู่ประมาณยี่สิบปีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ประมาณยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบยี่สิบสอง
อ่า เมื่อกี้ถึงถึงช่วงช่วงที่เรารอรถถึงไปนอนอาบแดดกันเลยดีกว่า
ใช่เพราะว่าอากาศไม่ได้ร้อนเลยอากาศถือว่าเย็นมากครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะมีปลารับแขกผมเรียกว่าปลารับแขกเพราะว่าปกติอะธรรมชาติของปลามันจะกลัวคน แต่นี่เมื่อกี้เข้าไปใกล้น้ำลงตอนก่อนที่จะขึ้นนั่งลงไปใกล้แล้วมันมันสู้อ่ะมันยื่นยื่นเตือนย่าหรือเปล่าวะ แต่จริงเราเคยเห็นในคลิปที่เคยคนเคยมาเที่ยวแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะหยอดเท้าลงไปให้ปลาตอดแต่ผมก็ไม่รู้จะตอดเพื่ออะไรเพราะว่าปกติผมอาบน้ำผมว่าถูสบู่ดีทุกวันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมาให้ปลาตอดนะครับผมเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากล้องอีกตัวลงไปดูใกล้ๆดีกว่าว่าหน้าตาของปลาพวกนี้เป็นไงแล้วมันเป็นปลารับแขกจริงไหม เราจะตอดกล้องเราหรือเปล่าครับไม่แน่อาจจะไปอยู่บนโต๊ะอาหารเราเลย
คนละตัวคนละตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวนะครับผมก็เดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเรานั่งพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันดีกว่านะครับผม แล้วก็มีเพื่อนร่วมทริปมันด้วยแล้วก็ไปพูดคุยเขาด้วยนะครับผม
ครับ
หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ พี่เจมส์จะลงไปเล่นน้ำใช่ไหม สนใจจะโดดไหมฮะ ดูจากน้ำแล้วเป็นสีเขียวมรกตนะครับอันนี้เรียกมรกตสามมรกตใช่หรือเปล่าไม่รู้
อาจจะแสงสะท้อนก็ได้
เออ อันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราเราเถียงกันเรื่องของการหยั่งความลึกใครจะเป็นคนหยั่งนะดูจากส่วนสูงแต่ละคนแล้วคิดว่าส่วนสูงพี่เจมส์ก็อาจจะพอลงได้นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวพักกันอยู่สักครู่แล้วเดี๋ยวเราไป ฟังสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ เราก็จะไปกินอาหารกันนะครับเป็นมื้อเที่ยงก็เป็นอาหารแบบ พิเศษนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรามีอะไรทานกัน
ครับผม
อยากทะเลเช่นครับ
โอเคพี่ ไม่ไม่ต้องแรงนะพี่
เอาเลยครับ แรงไม่แรงอยู่กับคนขับนะครับ
อ๋ออยู่ที่เหยียบเลย ยกล้อยกล้อหน่อยดิ อ่าอันนี้กลับกลับที่นั่นเลยเหรอพี่
ครับขับเลยครับ
วันนี้
พวกเราจะกำลังจะกลับจาก ที่ ศูนย์นักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งตอนนี้ขอที่เขามา ที่เขามาขับรถดูว่ารถอีแต๊กเนี่ยขับยากแค่ไหน ซึ่งเราขับได้แค่บนถนนแหละ เพราะว่า ไม่กล้าขับอยู่ อยู่ที่นี่เพราะว่ามันน่ากลัวครับผมขับทางน้ำทางอะไรมันขับยากกว่า โอเคครับเดี๋ยวไปถึงศูนย์นักท่องเที่ยวเราจะบอกทุกคนอีกทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มีรถไหม
ก็ ถือว่า จบสิ้นภารกิจนะครับสำหรับการมาพาเลาะกันในวันนี้ที่ หมู่บ้านคีรีวงกตนะครับซึ่งเป็นสุดสุดชายแดนของ จังหวัดอุดรธานีนะครับผมซึ่ง
อุดรธานี
ก็ในลักษณะของหมู่บ้านที่เป็นหุบเขามันก็จะเย็นกว่าในเมืองอย่างที่บอกว่าเมื่อเช้าเรามาจากในเมืองเนี่ยประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาแต่พอมาถึงนี่ก็เหลือที่ สิบห้า
ห้า
สิบห้า องศาก็เย็นสบายสบาย
ใช่
ที่สำคัญคือเมื่อกี้ตอนตอนที่เราออกมาจากน้ำตกนะหลังจากที่ทานอาหารเที่ยงแล้วออกมาเนี่ยผมก็นอนหลับหลับอยู่ไอ้ตรงข้างหน้ารถอีแต๊กเนี่ยหลับมาแต่ว่าในจังหวะของ
หนาวมาก
เขาเรียกอะไรอ่ะ จังหวะที่มันแดดแล้วเนาะ
แดดออกมา
จังหวะที่เลี้ยวออกมาเจอแดด ตอนนี้ผมตอนนี้หน้าผมสุกครึ่งหนึ่งเนี่ยเพราะผมนอนตะแคงมาเมื่อกี้แล้วก็ก็เหมือนตื่นมาดูในในหมู่บ้านในหมู่บ้านนอกจากนอกจากที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่เราเห็นในเรื่องของ ลำธารน้ำตกวิถีชีวิตที่เราไปนั่งทานอาหารในแบบ ใช้เสิร์ฟบนกระบอกไม้ไผ่แล้วเนี่ยที่นี่ยังมีอย่างที่เล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยในเชิงเกษตรกรรมเนี่ยเขาจะมีการเพาะปลูกหลายๆอย่าง
ครับ
โดยเฉพาะพืชทางการเกษตรโดยเฉพาะด้วยพื้นที่ภูมิประเทศที่เนี่ยจะเป็นภูเขาซะส่วนมาก การเพาะปลูกก็จะอยู่บน
ใช่ ภูเขา
ตามแนวเขานะครับซึ่งจะมีไม้หลายอย่างซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นที่ที่เราเห็นเยอะที่สุดจะเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือต้นยาง
ต้นยาง
ต้นยางแต่ก็มีไม้อื่นๆมีต้นต้นไผ่ต้นกล้วยเขาปลูกต้นกล้วยเรียงกันอยู่บนเขาเลยนะครับผมแล้วก็
กล้วยใช่
เราก็จะเห็น เมื่อกี้เราผ่านมาเราก็จะเห็นเขามีการมีคนมารับซื้อกล้วยเป็นคันรถเลย
ครับใช่
แล้วที่สำคัญเมื่อกี้เราก็ไปแวะมาก็คือในส่วนของกล้วยแปรรูป
อืม
เขาจะมีกล้วยแปรรูปหลายๆอย่างเราก็ เหมามาทุกรสเลยเขามีทั้งกล้วยตั้งแต่กล้วยดิบกล้วยใกล้สุกกล้วยสุกแล้วกล้วยสุกงอมเอามาทอดมันก็จะมีหลายรสชาติ
อ่า
จำไม่ได้เลือกรสไม่ถูกเหมามาเลย
เอามา
เอออันนี้ก็คือเป็นการสนับสนุนว่าเออนี่คือคือในพื้นที่ของชุมชนเขาก็จะทำกันแบบนี้นะครับผม
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่เราไปเห็น
อ่าทำไม้กวาด
อ่าไม้กวาด
หญ้า เรียกว่าหญ้าฟาง
อ่ามันมันมันคือเราเราเราจะเห็นในป่าตามทุ่งอ่ะเราก็จะเห็นแบบว่าเขาเป็นเป็นหญ้าขนขนน่ะอะไรประมาณนี้ต้นยาวๆอ่าตอนขาที่เราไปอ่ะไม่รู้ว่ากล้องได้แพนไปเห็นไหมว่าเขามีคนตัดอยู่เหมือนกันในช่วงขาไปเนี่ยเขาก็จะตัดมาซึ่งได้ถามแล้วเขาไม่ได้ปลูกหรอกเขาก็เขาก็ตัดมาเพื่อ
ใช่ครับ
อ่าตัดมาเพื่อทำไม้กวาดนี่แหละ
ใช่เอามาสานเป็นไม้กวาด
ใช่เพียงแต่ว่ามันมันเป็นของที่เกิดขึ้นเองแล้วเขาก็ตัดมาแล้วมาทำเป็นไม้กวาดอย่างที่เห็นแล้วก็ทำได้คุณภาพมันก็จะแน่นกว่าทั่วทั่วไป
ใช่
ตัวนี้ก็เขาก็ทำเอาไปขายที่อำเภอน้ำโสม
ครับ
ไม่ไม่ได้ขายเป็นอุตสาหกรรมแบบส่งออกหรือส่งไปในจังหวัดอื่นก็จะมีอยู่ที่นี่งั้นถ้ามันก็เหมือนเป็นของของดีของขึ้นชื่อที่นี่
ครับ
อย่างหนึ่งสำหรับไม้กวาดที่จะแตกต่างจากที่เราเห็นจากตลาดทั่วๆไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาพบเห็นที่คีรีวงกตนอกจากการที่ได้มาเที่ยวแบบใช้ชีวิต
ครับ
slow life ไปนิดนึงซึ่งเมื่อกี้พี่ปาร์คก็ได้ slow life อีก อีกช็อตหนึ่งด้วยการลองขี่รถอีแต๊กอยู่แล้วรู้สึกเป็นไงฮะ
ใช่ รู้สึกว่าขับยากครับ
Fast and Furious
อ่าถ้าเราเร่งแรงมาก บอกเลยว่าเครื่องนี้แบบ สุดๆเลยสำหรับรถคันนี้
แต่แต่สิ่งหนึ่งก็คือมันขึ้นเนินขึ้นอะไรมันลุยได้ทุกที่จริงๆ
ใช่ดูทุกที่เลย
สะเทินน้ำสะเทินบกคือแบบว่าตอนแรกเห็นเนินเฮ้ยพี่เขาจะขึ้นเนินนี้จริงๆเหรอวะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขึ้นได้แล้วก็มันก็เกาะก็โอเคลงน้ำก็ลงได้แล้วก็คือถ้าเป็นรถอย่างรถที่เรามารถปิกอัพที่เรามาลงน้ำเราจะต้องกลัวไปเหยียบหิน
อ่า
เหยียบอะไรที่ยางจะแตกแต่ยางดูเห็นดอกยางตัวหลังนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับก็ลุยได้เต็มที่ก็สนุกสนานสำหรับการมาที่นี่ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่คีรีวงกตนะครับก็แนะนำมีทริปสองแบบอย่างที่เราไปก็ย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือแบบ one day trip ก็คือมาเช้าเย็นกลับก็ได้มาถึงก่อนสิบโมงโทรแจ้งนัดผู้ใหญ่ก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้นะครับผมว่าติดต่อ
ใช่ จะขึ้นตรงนี้
ผู้ใหญ่ ว่าเบอร์อะไรนะติดต่อผู้ใหญ่ก่อนว่าจะมาเที่ยวที่นี่จะต้องติดต่อนัดล่วงหน้ายังไงเพราะมันจะมีเรื่องของการเตรียมอาหารนะครับผมว่าถ้าที่พักก็จะต้องมีการจองที่พักแต่ว่ามาวันเดียวอย่างเราก็จะเป็นเรื่องของอาหารอย่างเดียวนะครับผมมาถึงประมาณสิบโมงแล้วก็เตรียมตัวอะไรก็ไปถึงเกือบเกือบเที่ยง
ใช่ เรื่องของ ครับ
ได้ได้เตรียมตัวพักเล่นน้ำตกอะไรก่อนแล้วก็ทานอาหารกัน
ครับ
เสร็จแล้วก็กลับออกมาแล้วก็มาเลาะในหมู่บ้านอย่างเราแล้วก็กลับเวลาประมาณนี้ประมาณบ่ายๆอย่างนี้บ่ายๆแก่ๆหน่อยนะครับนี่คือ
ครับ
one day trip แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบ สองวันมาค้างคืนก็มาสิบโมงเหมือนกันแล้วก็ ตอนเย็นมีมาทานข้าวเย็นที่ที่นี่นะครับที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็กลางคืนก็นอนในโฮมสเตย์หรือว่าเป็นบังกะโลนะครับผมที่เขาจัดไว้ให้แล้วเช้าขึ้นไปดูวิวพร้อมพระอาทิตย์ขึ้นกับทะเลหมอกทะเลหมอกเล็กๆนะครับทะเลเล็กๆอ่าเป็นเนินที่ไว้ชมวิวตอนเช้าๆอีกสวยงามก็อันนั้นก็จะกลับตอนสายๆถ้าเป็นแบบว่ามานอนมาค้างนะครับนี่คือบรรยากาศ
ครับ
สำหรับอุดรบ้านเราที่มีในอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราพามาจากหลายๆที่แล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ หมากแข้งพาเลาะนะครับก็ ยินดีที่ได้กลับมาอุดรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะพาไปเที่ยวในอุดรในที่อื่นๆอีกนะครับหลังจากที่เราออกไปรอบอุดรมาหลายหลายที่แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทริปต่อไปจะไปที่ไหนก็ติดตามที่เพจหมากแข้งได้เลยนะครับทั้งทาง
ครับ
เพจหมากแข้งทาง Facebook แล้วก็หมากแข้ง Channel ทาง YouTube นะครับแล้วก็รายการอื่นของเราด้วย
แล้วก็มี ไลน์ แอด ไลน์ Official
ใช่เรามี ไลน์ แอดแล้วนะต่อไปเราเรียกไลน์
แข้งด้วยนะครับ
Official เนาะเป็นไลน์ Official นะครับผม
ใช่ ไลน์ Official ครับ แล้วก็ขอขอบคุณโคเวด้วยนะครับ
ทริปนี้โคเวอุดรธานีเป็นผู้สนับสนุนในการที่ให้เราได้ออกมาเดินทาง แล้วซึ่งนี่คือสปอนเซอร์ที่ได้เข้ามาแล้วแล้วถ้าใครก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ถ้าสปอนเซอร์อะไรไหนอยากจะเข้ามาอีกนะครับก็
ครับผม
เราก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ด้วยนะว่าติดต่อเราได้ที่ไหนสำหรับสปอนเซอร์ที่จะเป็นผู้สนับสนุนในการพาเลาะของเรานะครับผม
ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็เราก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วก็ติดตามกันใหม่ในทริปหน้า วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำร้อนน้ำเย็นคุ้ม
พ่อ
พ่อใช้ความคิดอยู่
คิดอะไรเยอะ ถ้าเป็น Coway Care คุ้มไม่ต้องคิดแค่วันละ สามสิบสาม บาท เลือกน้ำได้ สี่ อุณหภูมิ แถมบริการฟรีอีกเพียบ แบรนด์อันดับหนึ่งจากเกาหลี
ศูนย์สี่สอง สองสี่หก หกสี่สอง